มาถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด ภาคเอ็กเฮดในตอนนี้ก็มีชื่อว่าวีรบุรุษที่รอคอยนักรบผู้ปลดปล่อยของบอนนี่ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้เรือของพวกที่โจมตีเรือรบของกองทัพเรือก็ได้มาถึงเอ็กเฮดแล้วและทันทีที่มาถึงพวกเขาก็เห็นว่าบนเกาะนั้นกำลังตะลุมบอลกันอยู่เหมือนที่เห็นในหนังสือพิมพ์เลยส่วนทางด้านลูฟี่ที่กินอิ่มก็ทำการย่อยอาหารในรวดเดียวทำให้พวกทหารเรือตกใจและบอกว่าเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆด้วยสินะแต่แล้วบริเวณนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นพวกทหารก็บอกว่าแย่แล้วแบบนี้มีหวังโดนไฟคอกตายแหงส่วนลูฟี่ตอนนี้ก็ได้แปลงเป็นเกียร์ห้านะครับพวกทหารเรือจึงพยายามจะเอาหินไคโลมาล็อกตัวเขาไว้ทางด้านทหารเรือที่อยู่รอบนอกของเกาะก็พากันรีบขึ้นเรือเพราะเกาะเอ็กเฮดใกล้จะจบสิ้นแล้วโดยเรือรบของกองทัพเรือก็ได้ระดมยิงถล่มอย่างต่อเนื่องไล่จากชายฝั่งเข้าไปเพื่อให้ทั้งเกาะกลายเป็นทะเลเพลิงทางด้านผู้เฒ่าเซเทิลก็สั่งให้พวกแปซิฟิต้ายิงคู่พ่อลูกคูมากับบอนนี่ที่แสนโง่เขลานั้นให้ตายตามกันไปซะส่วนตาลุงเวกาพังที่เห็นพวกบอนนี่กำลังตกลงมาลุงแกก็ได้ติดต่อไปหาแอตลาสว่าได้ยินไหมตอบด้วยซึ่งลุงแกก็บอกกับแอตลาสว่าให้เธอนั้นถ่ายทอดข้อความของแกนั้นให้กับบอนนี่แอตลาสก็บอกว่าเข้าใจแล้วจากนั้นแอตลาสก็ได้บอกข้อความที่ตาลุงเวกาพังฝากมาให้กับบอนนี่แต่เราก็ไม่ได้ยินนะครับว่าแอตลาสบอกอะไรกับเธอแต่แล้วบอนนี่ก็ได้พูดกับพวกแปซิฟิต้าว่าพ่อคะอย่ายิงนะช่วยให้พวกเธอหนีไปจากเกาะนี้ทีเถอะซึ่งก็มีทหารเรือคนหนึ่งถามว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าแต่อีกคนก็บอกว่าไม่นะมีแต่เสียงระเบิดแบบนี้ใครจะไปได้ยินจากนั้นจู่ๆพวกแปซิฟิต้าก็หันไปเล่นงานพวกทหารเรือนะครับทำให้พวกทหารเรือต้องหนีตายกันจ้าละวันผู้เฒ่าเซเทิลที่เห็นแบบนั้นก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ตะลุงเวกาพังจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ทำให้แกหวาดกลัวเป็นที่สุดคือการที่บอนนี่ต้องถูกพ่อสุดที่รักฆ่าตายและการที่คูมาต้องทำร้ายลูกสาวสุดที่รักด้วยมือตัวเองซึ่งตะลุงเวกาพังก็บอกเลยครับว่านั่นคือโศกนาฏกรรมเพียงหนึ่งเดียวที่ลุงแกจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นลุงแกเลยตั้งโปรแกรมเอาไว้ในร่างโคลนทุกตัวที่มีหน้าตาเหมือนกับคูมะและต่อให้ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดของโลกเป็นคนออกคำสั่งหรือต่อให้โลกทั้งใบกลายเป็นศัตรูของบอนนี่ซึ่งไม่ว่าเมื่อไหร่คูมะก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอนี่คือความปรารถนาตามอำเภอใจของตาลุงเวกาพังและในตอนนั้นเองนะครับผู้เฒ่าเซเทิลก็ได้ใช้ขาแมงมุมของเขาแทงทะลุร่างตาลุงเวกาพังแต่ตัวลุงแกเองก็รู้ดีแหละครับว่าถ้าทำแบบนี้สุดท้ายแล้วชีวิตของแกจะลงเอยยังไงส่วนแฟรงกี้กับซันจิก็ไปช่วยไม่ทันจากนั้นผู้เฒ่าเซเทิลก็สั่งให้คิสรุจัดการกับพวกเขาเดี๋ยวนี้ซึ่งคิสรุก็บอกว่าแค่ดาบเดียวก็จบแล้วไม่ต้องห่วงเขาจะไม่ทำให้เจ็บหรอกแต่แล้วคิสรุก็ถูกลูฟี่ในร่างนิกะใช้หมัดยักษ์ที่เคลือบด้วยฮาคิอัดเข้าอย่างจังจนปลิวซึ่งบอนนี่ก็งงว่าหมัดของลูฟี่ลอยมาจากไหนส่วนลูฟี่ก็บอกว่าตอนนี้เขาท้องอิ่ม full power ชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิจากนั้นพวกเขาที่ตกลงมาก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับส่วนที่รอบนอกของเกาะทหารเรือก็รู้สึกได้ว่าเกาะมันดูสั่นๆหรือเปล่าแต่อีกคนก็บอกว่าไม่ใช่เวลามาสนใจเรื่องนั้นหาทางหยุดแปซิฟิต้าก่อนฐานะผู้เฒ่าเซเทิลก็ชักจะเริ่มหงุดหงิดที่ทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจ ส่วนคิสรุที่ถูกหมัดของลูฟี่เข้าไปก็หมดสภาพลุกไม่ขึ้นนะครับจากนั้นบอนนี่ก็มาดูอาการของตาลุงเวกาพังลุงแกก็บอกให้เธอรีบหนีไปเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกส่วนทางด้านซากหุ่นยักษ์ที่อยู่ตรงที่ทิ้งขยะก็เริ่มมีปฏิกิริยาอีกครั้งหลังจากที่ลูฟี่แปลงเป็นร่างนิกะจากนั้นจู่ๆก็มีเสียงเพลงดังขึ้นบอนนี่ก็งงว่าเสียงจังหวะเพลงนี้มันอะไรกันก่อนที่เธอจะนึกถึงคำพูดของคุมะซึ่งคุมะเคยบอกเอาไว้ว่านิกะน่าจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงจังหวะเพลงแบบนี้จากนั้นตาลุงเวกาพังก็พูดกับบอนนี่ว่าเธอยังไม่รู้ตัวจริงๆด้วยสินะและตัวแกเองก็ไม่มั่นใจจนได้เห็นด้วยตาตัวเองซึ่งลุงแกก็บอกว่าหมวกฟางลูฟี่ที่คุมะคอยเฝ้าดูคนนั้นนั่นแหละคือเทพพระอาทิตย์นิกะตัวจริงบอนนี่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะกับน้ำตาไหลออกมาก่อนที่ลุงแกจะบอกว่าคุมะพูดถูกทุกอย่างถึงแม้จะสั่งบัสเตอร์คออีกกี่หนก็เปล่าประโยชน์เพราะบุคคลที่เฝ้ารอการมาของนิกะตลอดเวลาหลายร้อยปีนั้นมีอยู่ทุกหนแห่งทั่วโลกจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะเอ็กเฮดนะครับซึ่งพลทหารเรือก็รายงานว่าพบเรือขนาดใหญ่มากกำลังแล่นใกล้เข้ามาและพวกเขาก็บอกว่าใช่พวกนั้นไม่ผิดแน่แต่กลุ่มพวกนั้นน่าจะล่มสลายไปตั้งร้อยปีแล้วไม่ใช่หรอจากนั้นลูกเรือที่อยู่บนเรือลำนั้นก็ถามว่าจะหยุดก่อนไหมก่อนที่จะมีเสียงบอกว่าไม่ต้องบุกทะลวงเข้าไปเลยซึ่งพวกทหารเรือก็พยายามจะยิงสกัดเรือลำนั้นแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับก่อนที่พวกเขาจะสงสัยว่าทำไมเผ่าคนยักษ์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ซึ่งเผ่าคนยักษ์ที่ว่านั่นก็คือกลุ่มโจรสลัดนักรบยักษ์ของดอลลี่และโบกี้นั่นเองนะครับก่อนที่ดอลลี่กับโบกี้จะบอกว่าทำไมพวกนั้นถึงเอาแต่ถามว่าทำไมอยู่ได้ทั้งที่ในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญสักหน่อยจากนั้นทางกองทัพเรือก็รายงานสถานการณ์ฉุกเฉินว่ามีกลุ่มโจรสลัดนักรบยักษ์ปรากฏตัวส่วนดอลลี่กับโบกี้ก็ได้หัวเราะออกมาและบอกว่ามารับแล้วนะหมวกฟางเทพพระอาทิตย์เอ๋ยและในหันวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไปก็ยืมกดไลค์แชร์ติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราขอสมัยคุณตราไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ